นี่เห็ดอะไร ใครรู้บ้าง ตุ๊ลุง จิกว่าตะละเมฆค่ะ อันนี้เห็ดอะไรนี่ เดี๋ยวจะวัดขนาด ลองดูเห็ด ตะละเมฆพี่โอเคนะ ตุนูแล้วเนี่ย ทวัดเนี่ย โนละอัทอตะบัดดีแล้วเนี่ย แล้วจะขีดเนี่ย แล้วมาได้ก็เดินกัน เรียกกูใจกัน เห็ดขนาด 40 เซนนะ เกือบศอกอะ เกือบครึ่งศอก